นี่วันอาทิตย์ สิย่างไปนวดค่ะ 66กลับมาจะได้มาถอนหญ้าค่ะ คันฝนบ่ตกเด้อค่ะ ไปย่างไป ย่างไปนวดค่ะ สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์เด้อค่ะ วันนี้มานวดให้
ลูกค้าประจำค่ะ
จ้ะลูกค้าประจำ
อืม ติดมือพี่แมวมากๆ
ติดมือจ้ะ
ติดกันมานานหลายปีแล้ว
ไม่ ใช่ใครหรอกญาติค่ะ
<chuckles> คนพิเศษเนาะในหมู่บ้านกันเองอืม
ญาติ นี่แหละค่ะ
ค่ะอืม
เอาเงินวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
รับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันอื่นไม่รับเพราะว่าเรามีงานประจำ
ทำงานงานประจำจันทร์ถึงศุกร์
งานประจำก็หนักแล้วค่ะถ้าเจอปลาตัวใหญ่ปวดมือค่ะ
อ่าฮะ <chuckles> หมดแรงเนาะถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่มีแรงทำอะไรแล้ว
จ้ะ อันนี้ก็คือนวดให้เฉพาะเธอคนเดียว
อืม คนใช่พิเศษคนเดียวเท่านั้น <chuckles> อันนี้ต้องจองคิวล่วงหน้าด้วยค่ะไม่ใช่บอกจะให้พี่แมวมาวันนี้ก็ไม่ได้นะต้องบอกก่อนล่วงหน้าเนาะ
บอกก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ราคาไม่แพงหรอกค่ะกันเองค่ะ
อืมใช่ค่ะคนพิเศษก็คือเอานวดผ่อนคลายค่ะ
นวดผ่อนคลายไม่ใช่นวดรักษานะคะ
อืม ใช่ค่ะเอา
นวดให้นอนหลับสบายค่ะ
ใช่ค่ะก็เฉพาะคนนี้เท่านั้น <laughs> พิเศษจริงๆค่ะแต่ว่ามีน้ำมันอะไรมานวดนะคะที่
โอเค น้ำมันมาจากเมืองไทยจ้ะ
ค่ะ
น้ำมันมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อขนใส่กระเป๋ามา
ค่ะ อืม
ไปบ้านช่วง พี่กลับไทยช่วงไหนนะ
เดือนมีนาค่ะ
กลับไทยช่วงเดือนมีนา
ใช่ค่ะอืม
ตอนแรก เขาบอกจากนวดบอกว่าน้ำมันหมด ที่นี่เพราะไปกลับเมืองไทยก็เลยขนมาจากเมืองไทยค่ะ
<chuckles> อืม
ทั้งยาหม่องทั้งน้ำมันค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะน้ำมันอยู่หนีมันแพงค่ะ
อืมเนาะ
แล้วก็นวด ไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าค่าน้ำมันกับ600โคนแล้วค่ะค่าน้ำมันนวด
อืมจริงค่ะแพงเกินเนาะไม่ได้ค่าแรงอะไรเลย
ถ้าใส่ตัวเขาน่ะขวดนึงค่ะก็พอ
อืม <chuckles> ตัวใหญ่พิเศษ <chuckles>
โอ๊ยเสียวเห็นลูกพี่จะเครียดเด้อลูกพี่
เออ เออ <chuckles> ค่ะ
โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะนวดก่อนเด้อค่ะ
เออ โอเค ค่ะ
เมียแล้วค่ะข่อย
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
นวดเสร็จแล้วค่ะ นวดเสร็จแล้วพี่1 ชั่วโมงเต็มเต็ม ลูกค้า VIP วันนี้ เลี้ยงขาแกะพ่อขาแกะหรือขาอะไรน้อง
ขากวางค่ะ
ขากวางค่ะ
ค่ะกวางตัวเล็กกวางโรดี้
โอเคขากวางค่ะ
ค่ะ ค่ะที่นอร์เวย์มีกวางสองชนิดกวางใหญ่กับกวางเล็กนะคะ
ขาเอาเหรอกวางใหญ่กวางเล็กใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะอันนี้กวางเล็กดูขามันแค่นี้
ไหนกวางเล็กคนกวางเล็กตรงนี้เลย
ขามันแค่นี้ <chuckles> อืม
โอเค
เนื้อกวางเล็กจะละเอียดกว่าถ้าเนื้อกวางใหญ่มันจะแน่นกว่านี้ค่ะอืม
โอเค วันนี้จะกินขากวางค่ะ
ใช่ค่ะน้องก็พยายามหั่นให้ได้เต็มที่นะคะเท่าที่ทำได้ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ
โอเค โอเค เนาะ
อืม
ไม่เป็นไร
นะก็ยังไงก็อร่อยค่ะเพราะว่านุ่ม
นุ่มอบตั้งแต่กี่ชั่วโมงน้องเนี่ยขากวาง
อืม เมื่อคืนนี้เริ่มอบตอน4 ทุ่มแล้วก็ถึงตอนนี้มันประมาณ12
4 ทุ่ม
15 ชั่วโมงค่ะ
15 ชั่วโมงไฟใช้ไฟกี่
ใช้ไฟอ่อนแค่เริ่ม90
ความ
องศา
90 องศา
ใช่ค่ะยาวนานไปจนถึงตอนเช้าพอเวลาใกล้จะกินเราค่อยมาเพิ่มความร้อน
โอเค
สูงขึ้น
โอเคสุกแล้วค่ะดูสิ
อืม อืม
นิ่มเลย
ค่ะ เออประมาณ16 ชั่วโมงค่ะรวมทั้งหมด
โอเค
อืมเนาะ
16 ชั่วโมงค่ะรวมทั้งหมดเลย16
อืม
ชั่วโมง
ใช่เพราะว่าเริ่มประมาณ3 ทุ่มเออ 3 ทุ่มจริง
นี่แหละลูกค้าใจดีนวดเสร็จ กินข้าวพร้อมกันวัดซันวา
ๆนี่เปลี่ยนแนวบ้างเนาะ
ขากวางค่ะ
ใช่ค่ะลองกิน
วันนี้จะกินขากวาง
อืมกวาง กวางโรดี้ค่ะ
ตั้งบนโต๊ะอาหารนะคะหั่นก่อนค่ะ ขอเวลาหั่นก่อนนะคะ
อืม มากินข้าวด้วยกันค่ะ
มา วันนี้กินข้าวบ้านน้องอ๊อฟฝากท้องไว้บ้านน้องอ๊อฟวันเนี้ย
โอ้ยด้วยความยินดีค่ะอืม
กิน เนื้อกวางค่ะ
โอ้ยดีใจที่พี่แมวมา
อร่อยมากๆกิน
อืมเนาะ
ตักไปเดี๋ยวมันจะเย็นก่อนอาหารนะ
อืมอืม เนื้อกวางใจเย็น <laughs> กินข้าวด้วยกันเอาพริกน้ำปลาไหมพริกป่น
ได้อยู่
<laughs> น้ำปลาร้า
อ๊อฟ อันนี้ตัด
เป็นไง ใช่ไหม
ตัวเนี้ยได้อยู่นะ
โอเคค่ะอืม มันต้องกิน
ผัก
Jeg tok feil gaffel.
แอล อืม
นะ
อืม
ได้ชิมไหมตอนหั่น
ค่ะ
ได้ชิมไหมตอนหั่น
ไม่ได้ชิมค่ะตอนหั่นไม่ได้ชิม อืมพอตอนนี้
อร่อย
Iben, jeg tok feil gaffel hele tida.
อาหารมื้อแรก
Jeg tok den som
ฮะ
อาหารมื้อแรกของพี่ตอนเช้าเนี่ยตอนเดินมานวดน่ะกินซาลาเปา3
var. Men da bruker jeg den helt
ลูก
โอ้ ซาลาเปาจากเมื่อวาน
แบบซาลาเปาแต่เมื่อวานเนี่ย3 ลูก
ปาด
ลูกน้อยๆเองนะ
อิ่มเลย
ลูกน้อยๆหนึ่ง
ค่ะ
ซาลาเปาหมดแล้ว นวดชั่วโมงหนึ่งซาลาเปาหมดแล้วกินข้าวต่อ
อืม ค่ะ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่ายสองครึ่งค่ะข้าว
บ่ายเท่าไหร่ เอาเย็นนอร์เวย์บ่าย 2:30ค่ะ
อืม
อร่อย
เนาะ อืม
อร่อยค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอตัวกินข้าวกันนะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับน้องอ๊อฟค่ะตากล้องค่ะสดใสมาก
อืม อร่อยอร่อย
ดูชุดตากล้องค่ะดูสิดูชุด หมอนวด ใครมีสปอนเซอร์เข้าเลยนะชุดหมอนวดต้องการชุดหมอนวด <laughs> โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาชุดสวยหน่อยเนาะ
อากาศดีออกกำลังกาย ช่วยอาหารหลังอาหารเย็นค่ะ จะได้นอนหลับดีค่ะ